ที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ
ดาราน้อย ดูสิแม่เอาอะไรมาให้
ด้วยความรักที่ฉันนั้นมี
ดาราน้อย ดาราน้อย
ที่นำทาง
เมื่อคืนข้าได้ยินเจ้าดาราน้อยบ่นว่าอยากไปตลาด
พินทุไปตลาดกับข้าเดี๋ยวนี้
เจ้าดาราน้อยอย่าหนีนะ เจ้าดาราน้อย หายไปไหนเนี่ย
ดาราน้อย ดาราน้อย แยกกันรีบหาตัวดาราน้อยให้เจอ ดาราน้อย ดาราน้อย
ผีเสื้อสวยๆอยู่ทางนี้ เป็นไงสวยไหมผีเสื้อจากแดนไกล
สวยจังเลย
ผีเสื้อสวยๆเขาชอบเกาะที่นิ้วมือของเด็กเล็กๆเขาจะนึกว่าเป็นเกสรของดอกไม้ที่เต็มไปด้วยน้ำหวานน่ะ
ไปไหนเนี่ยเจ้าดาราน้อย เจ้าดาราน้อย เจอเจ้าดาราน้อยไหม
ยัง ผีเสื้อตัวนี้พิเศษที่สุด และยังไม่มีเจ้าของ
ขอให้แดงน้อยได้ไหมจ๊ะ
<laughs>
ดาราน้อย
แม่จ๋า แม่จ๋าดาราน้อยอยากได้ผีเสื้อในนั้น
พ่อค้า ผีเสื้อทั้งหมดของเจ้า ข้าจะขอซื้อให้ลูกสาว
ผีเสื้อมากมายพวกนี้นี่ข้าจับมาด้วยความยากลำบากนะ
รู้ไหมว่าเจ้ากำลังพูดอยู่กับใคร นี่คือน้องนางมลันมา เมียท่านแม่ทัพติสสา
กาหลง ลูกสาวข้าอยากได้ผีเสื้อสวยๆกลับไปเลี้ยง ถ้าเจ้าจะใจดีพอขายให้ได้บ้าง ข้าก็จะขอซื้อให้เป็นของขวัญ
ของขวัญ
ใช่ ข้าจะให้ผีเสื้อสวยๆ เป็นของขวัญกับดาราน้อย ลูกสาวของข้า
แม่ผู้มีหัวใจอันประเสริฐ ทำทุกสิ่งได้เพื่อลูก สัญญากับข้าได้ไหม เจ้าดาราน้อย ผีเสื้อพวกนี้ ข้าดันด้นเสาะหามา เจ้าจะรักมันอย่างที่ข้ารัก เลี้ยงมันด้วยน้ำหวานของดอกไม้จากมือของท่าน เหมือนอย่างที่ข้าเลี้ยง ถึงจะเหมาะสมกับการเป็นของขวัญอันล้ำค่าสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ
จ้ะ ดาราน้อยสัญญา
ขอบใจนะจ๊ะพ่อค้า เจ้าใจดีจริงๆ ดูผีเสื้อในกรงสิจ๊ะลูก สวยไหม โอ้ย อยากให้น้ำหวานมันไหมจ๊ะ
อยากจ้ะ
หนูเอานิ้วเข้าไปนะ
แม่จ๋าดูผีเสื้อที่นิ้วดาราน้อยสิจ๊ะ
สวยมากลูก ดาราน้อยให้น้ำหวานมันสิจ๊ะ
หวานหมดแล้ว เดี๋ยวดาราน้อยจะไปเอาดอกไม้มาอีกนะจ๊ะแม่
จ้ะ
เดี๋ยวปินทูจะอุ้มนะเจ้าดาราน้อย ตรงไหนดี ตรงนี้ก็มีดอกไม้สวยๆหรือมุมนี้ดี ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่านะ มา สวยๆทั้งนั้นเลยเจ้าดาราน้อย ดึงเลย เจ้าดาราน้อย เจ้าดาราน้อย
ดาราน้อย
เจ้าดาราน้อย
ดาราน้อย ดาราน้อยเป็นอะไรลูก
เจ็บจ้ะแม่
หนูเจ็บตรงไหนลูก
แม่จ๋าดาราน้อยง่วง
ดาราน้อย หนูอย่าเพิ่งหลับนะลูก ตื่นขึ้นมาก่อน
เมื่อกี้ยังสนุกอยู่เลยแต่พอให้น้ำหวานผีเสื้อทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
ความทรมานของดาราน้อย จะฉีกหัวใจทุกคนที่รักมัน โดยเฉพาะหัวใจที่แข็งแกร่งของแม่ทัพติดสา
ทำลายติสาได้ ก็เท่ากับทำลายพลังที่คุ้มครองสีพิษยาไปครึ่งหนึ่ง
เหลือแค่จันทเทวีคนเดียวก็ไม่ใช่ปัญหา ข้าจะลากตัวมันมาบั่นคอเอง
หัวใจของคนเป็นพ่อนี่แหละ จะช่วยให้เราเหยียบย่ำศรีพิษยาทั้งหมด
ดาราน้อยเป็นอะไรเนี่ย
พอให้น้ำหวานผีเสื้อก็หลับไปเลย แต่ตอนนี้ดาราน้อยตัวร้อนมาก น้องน้อยกับกาหลงกำลังผลัดกันเช็ดตัวให้
ท่านแม่ทัพ
จุดแดงเล็กๆเนี่ยเหมือนโดนพิษ
จงรีบไปหายาแก้พิษทั้งหมดที่มีทั้งสีพิษยามารักษาหลานข้า สั่งปิดเขตการติดต่อทุกด้านโดยเฉพาะทางทะเล วางกำลังทหารไว้ทุกจุด เราจำเป็นต้องงดการค้าขายชั่วคราว อย่าให้ใครเล็ดลอดเข้ามาได้อีก เมฆามารุต ล่าตัวไอ้พ่อค้าขายผีเสื้อมาให้ได้
ใครกันที่คิดจะเอาชีวิตลูกข้า หรือว่า ปันแสงมันยังไม่หยุดทำชั่ว
ข้าสังหรณ์ใจว่าเป้าหมายมันไม่ใช่ดาราน้อย ทำอย่างนี้มันก็เหมือนกับทำลายเจ้า ซึ่งหมายถึงศรีพิษยา
พวกนรสิงห์ มันจะเป็นไปได้ยังไง ความลับเรื่องขวัญเมืองข้าไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แม้กระทั่งมารันมา
ในสงคราม พวกนรสิงห์มันต้องทำทุกทางเพื่อทำลายขวัญและกำลังใจของพวกเรา
ยิ่งมันคิดทำลายข้าเท่าไหร่ ข้าจะแข็งแกร่ง ให้มากกว่าที่มันเคยเจอ
มันต้องมีสักทางแล้วนะที่จะเข้าไปสืบข่าวในศรีพิษยาได้
ข้าบอกแล้วไงว่าข้าเป็น